ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงปู่หลวงตาพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วย ก็เมื่อวานผมลืมไปวันครูนะครับผมก็ขอสวัสดีคุณครูทุกท่านด้วยครับผมก็ขอให้ท่านก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับผมสมบูรณ์พูนสุขทุกประการ ร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับผมสวัสดีคุณครูทุกท่านด้วยย้อนหลังไปหนึ่งวันนะครับผม ก็ไม้ชุดนี้ต้นนี้จริงๆไม่ไม่อยากขายนะเพราะมีความจำเป็นทางบ้านถึงต้องขายออกไป อันนี้จะเป็นกำแพงนะกำแพงเศรษฐีนะ ก็ต้นใหญ่ๆนะถอดออกให้ เดี๋ยวผมจะไปส่งนะครับผมที่ไปรษณีย์ อันนี้อังกอร์อังกอร์จะเป็นราชาแห่งไม้ดอกชั้นเดียวอยู่แล้วนะอังกอร์ก็ได้ไปส่งให้คุณพี่ที่ระยองนะครับผม ต้นนี้นะครับผมที่ถ่ายเมื่อคืนนั้นจำชื่อไม่ได้นะดอกจะเป็นแบบนี้นะหลายกีบมากๆแบบนี้ถ้าสมบูรณ์จริงก็มีถึงสิบเอ็ดกีบนะครับผมก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งกิ่งดำสวยนะกิ่งดำสวยเป็นไม้กิ่งดำต้นนี้ผมขายในราคาสามร้อยนะครับผม ตัวเดียวกันนะครับตัวนี้นะต้นนี้อยู่ที่สามร้อยบาท ต้นนี้ใหญ่นะประมาณนี้นะ นะไม่ใหญ่นะสามร้อย โอเคนะครับผมเดี๋ยวต้นโชว์ไม่ค่อยงามนะผมทำงานได้ไม่ดีมากๆเลยก็ <coughs> ขอโทษด้วยครับผมก็ขออภัยด้วยการทำงานที่ที่ไม่ค่อยดีเอามากๆนั่นแหละ อันนี้เป็นฮอลแลนด์นะตัวที่สวยนะ ฮอลแลนด์นะครับผมเผื่อชอบฮอลแลนด์นะอยากเอาฮอลแลนด์ไปปลูกไว้ที่บ้านนะผมขายถูกเลยช่วงนี้ห้าต้นผมเอาแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับผม ก็เชิญชมที่บ้านไม่มีอะไรนะก็เดี๋ยวพาดูก็แล้วกัน คลิปอาจจะยาวหน่อยวันนี้จะถ่ายที่บ้านที่ที่ที่สวนด้วย ต้นชมค่อนข้างออกดอกไม่สวยอันนี้จะเป็นลักกี้ อันนี้จะใบตะกั่วนะเป็นชมพูจะมีลักกี้ชมพูลักกี้สีขาวอันนั้นเป็นอักษราสีชมพูดอกชั้นเดียวนะ อันนี้เป็นไม้ดอกซ้อนนะครับผมอันนี้เป็นกลุ่มดอกซ้อน ดอกซ้อนก็เริ่มจะหมดไปจากที่บ้านแล้วนะเพราะว่าหลายหลายสายพันธุ์ก็ขายออกไปหมดแล้วหลายแบบแล้วก็ไม่ได้ผสมขึ้นมาใหม่ด้วยช่วงนี้ผมไม่ได้ผสมไม้เลย ก็แต่ก่อนจะมีอยู่ประมาณ ร้อยกว่ากว่าแบบนะ ไม้ไม่งามไม่ ก็ต้องรอให้ฝนมานะมีออกซิเจนอันนี้ดอกสวยนะถ่ายดูเนาะ อ่าขยายพันธุ์ง่ายมากนะ เมื่อก่อนขยายพันธุ์ไว้เยอะเลยพอดีผมไม่ได้รดน้ำเอานะปล่อยเขาแห้งตายหมดเลยดอกสวยนะดอกสวยดอกเต็มต้นแบบนี้เลยนะดอกสวยๆเลยเวลาออกดอก อันนี้จำชื่อไม่ได้เหมือนกันไข่มุกอันดามันใช่ไหมอ่าเป็นไข่มุกอันดามันใช่ไหมที่เขาชื่อกัน นะ ก็จะขยายพันธุ์อยู่นะไม่มีเวลาทำเอาแต่ก่อนทำไว้เยอะนะแล้วก็ผมไม่ได้มีเวลารดน้ำเอาปล่อยให้เขาตายหมดเลยจะได้นะแต่ว่าขยายพันธุ์ง่าย เราต้องรอให้กิ่งสมบูรณ์ก่อนอันนี้แห้งไป นะแห้งไป โอเคนะครับผมก็มีถามเรื่องกล้วยนะครับผมกล้วยก็ อ๋ออันนี้เป็นเป็นร้านขายกล้วยผมนะตรงนี้ พอดีไม่มีกล้วยขายช่วงนี้ กล้วยไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะเอามาขายง่ายๆพวกกว่าจะได้ลูกมาขาย อันนี้เป็นร้านที่ที่ห้อยกล้วยขายป้ายขายแหละ อันนี้ตรงนี้ทำเอาไว้ยังไม่ได้มีอะไร คืบหน้าเพิ่มเติม เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูกล้วยตายพายแป๊บหนึ่งพาไปดูนะ อันนี้จะไปทุ่งนาไปไปสวนนะจากเข้าสวน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัดตัดภาพแป๊บหนึ่ง ไอ้กล้วยผมจะมีต้นไหนเอาไปขายบ้าง ไอ้ตายพายนะเนี่ยเห็นไหมที่ตายพายผมโค่นทิ้งไปนะตอตรงนี้นะ ใหญ่มายังไงก็ตายพายนะโค่นทิ้งนะอย่าไว้นะน้ำว้านี่หยวกเขาหวานนะเรากินหยวกได้ครับตายพาย อันนี้ไม่สมบูรณ์เห็นไหม กล้วยที่ไม่สมบูรณ์อันนี้ขาดทุกอย่างเลยทั้งโพแทสเซียมทั้งอ่าฟอสฟอรัสนะครับผมทั้งไนโตรเจน ก็ขาดทุกอย่างเลย โอเคนั้นมีเครือหนึ่ง ก็เดี๋ยวตัดภาพแป๊บนึง ก่อนนี้เช่นกันนะ ตายพายนะเนี่ยเคยตัดทิ้งต้นใหญ่ต้นแม่เขา เนี่ยเด็กๆเหล่านี้ตายพายเหมือนกันนะเวลาโตขึ้นมา ถ้าต้นสมบูรณ์ในต้นใหญ่ที่สมบูรณ์ ถ้ากล้วยเราดูแลสมบูรณ์หน่อยอันนี้ก็ปล่อยทิ้งนั่นแหละไม่ได้ดูแลอะไรหรอกนะ ไหนล่ะ โน่น <laughs> ออกปีเครือใหญ่ โอเคไหนลูกชายผมเบาผมมีลูกชายมีเจ้าบ่าวนะเอาสุนัขมาเลี้ยงเป็นลูกชายแล้วก็มีแมวหนึ่งตัวเจ้าเปาไม่รู้ไปไหนวันนี้หาเจ้าเปาไม่เจอเลย ก็โอเคเดี๋ยวเราไป ไปสวนกันนะไปดูว่าที่สวนมีอะไรบ้างที่จะเอามากินเป็นอาหารได้บ้างสำหรับวันนี้ครับผมเดี๋ยว ไปสวนครับผม ก็โอเคนะ ตัดภาพเดี๋ยวไปสวนกันเลย ครับผมมาถึงสวนแล้วนะก็เดินทางมาแป๊บเดียวนะครับผมก็ช่องผมเป็นช่องเล็กอยู่นะครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่มีท่านไหนรับชมเลยเนาะเพราะว่าอาจจะไร้สาระคลิปก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์ด้วยแล้วก็มีอะไรให้ดูด้วย ก็ฝากช่องเล็กไว้ด้วยนะครับผมก็การทำงานก็ บ้านๆนะครับผมยูเคอีสาน กับมีการเบาไทยนะครับเบาไทยเนาะเบาเล่าน้ำปลาปนกันไปครับผมอันนี้ก็เป็น หมาบะอื้อนะครับบะอื้อแล้วก็มีผักคะน้าที่ผมปลูกเอาไว้ก็มีกล้วยที่ผมปลูกแล้วก็เนี่ยตัดต่อเอาไว้เนาะ ตัดต่อเอาไว้อันนี้เก็บ ก็ผักโตเราก็เก็บไปกินนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูนะมาดูว่า ข้างในนี้จะมีอะไรบ้างกันบ้างนะก็ปลูก ตะไคร้ปลูกอะไรไป ตัวนี้ผมแต่งกิ่งของชมต้นนี้เอาไว้นะต้นนี้จะแพงหน่อย ต้องดูดอกก่อนนะว่าจะสมราคาที่จะเรียกไหม อันนี้ก็ปลูกนะอันนี้แปลงนี้ก็ยังไม่ปลูกอะไรอันนี้ปลูกฟักทองจะปลูกเยอะหน่อยนะฟักทองเรียกบะอึนะมีน้องแซวเมื่อกี้ว่า มะอึโตยัง อันนี้ไฟก็เหลือแค่นี้ไม่กี่หลอดเองโอเค อันนี้เป็นมันนะเป็นมัน อันนี้เป็นมันหวานญี่ปุ่นนะปลูกเอาไว้กินนั่นแหละนะจริงๆทุกปีอ่าออกดอกที่สวยมากนะสำหรับอ่าเพชรพันล้านแต่ว่าปีนี้ไม่ดูแลเลยนะปล่อยทิ้งเลย อ่ามีไม้ต้นหนึ่งนะต้นนี้ เป็นไม้ลูกผสมขึ้นนะแต่ว่าว่า ดอกแค่เดียวนะ มันไม่ชัดเจนเนาะเดี๋ยวไว้ โคนสวยนะแต่ว่าถ้าซื้อก็สี่ร้อยขายตัวนี้ อันนี้มันฝรั่งปลูกไว้กินเองนะเวลาเราปลูกแล้วเราก็อยากกิน หัวใหญ่แล้วก็กินรอดูว่าดอกออกก่อนนะเราถึงจะลงหัวนะ ถ้าดอกเริ่มมีก็แสดงว่าเริ่มจะลงหัวอีกแล้วอันนี้มันฝรั่ง นี่เป็นกล้วยกล้วยหอมมันฝรั่งนะอันนี้ปลูก ว่าขยายพันธุ์วันนี้ว่าจะปลูกมันฝรั่งอยู่ คุณผู้ชมที่พ่อไว้นะ โอเคคลิปยาวไหม อ๋อตัวนี้จะเป็น ญี่ปุ่นเป็นซาอุนะ อันนี้ผมไปอย่างถูกเอา ผมไปห้าร้อยซาอุต้นนี้ อันนี้น้ำขุ่นมากพยายามสูบให้เยอะที่สุดนะสูบใส่สวน ใช้เครื่องสูบ อันนี้เป็นฮอลแลนด์ อันนี้ผิวเหลืองอีกแล้วเนี่ย แดดเผานะ แต่ก็แข็งแรงอยู่นะโอเคได้นะ ฮอลแลนด์ต้นนี้ผมไปสามร้อยนะ หากท่านไหนจะเอา ปล่อยนะช่วงนี้ปล่อย ก็ผมใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะเพราะอายุขนาดนี้แล้วผมไม่มีอะไรที่ที่ต้อง ต้องพูดถึงแล้วนะ อายุป่านนี้แล้วก็สิ่งเดียวคือการดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดนะอย่างอื่นไม่มีนะครับผมในชีวิตไม่ได้มีสิ่งในที่สำคัญ ลูกก็มีแล้วนะสองเลยลูก ลูกชายทั้งสองนะก็เจ้าบ่าวกับเจ้าเปานะเป็นสุนัขกับแมว เท่าแหละชีวิตผมไม่มีอะไรมากมายผมไม่ต้องการสิ่งใดเพราะชีวิตเดินทางมาถึง ตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นนะ เอาแค่ดูแลพ่อแม่เท่านั้นเอง ตรงนี้เป็นสวนกล้วย อันนี้ ไม่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบนะเพราะว่า อันนี้ผมปลูกเอาหน่อพันธุ์นะปลูกเอาหน่อพันธุ์ อันนี้เป็น ถ้ารดน้ำนะหน่อเขาก็แตกไวหน่อยเดี๋ยวจะสูบน้ำใส่ อ่าพรุ่งนี้อันนี้ดินตรงนี้จะเป็นดินก้นสระนะดินเหนียวจะเป็นดินที่เม็ดละเอียดนะจับกันเป็นก้อน ก็เอา อะไรวัชพืชนะมาลงนะกบ ก็ทำให้กล้วยปลูกงามได้ด้วยนะงามได้ด้วยก็ไม่ใช่ไม่งามนะ เนี่ยดิน ดินก้นบ่อนะก็ส่งให้มีลูก อ่าอ่าดินเหนียวนั่นแหละดินเหนียว แต่ว่า ถ้าเราไม่ดูแลอย่างนี้อย่างกล้วยหอมเครือนี้มันก็โอเคแหละมันก็ไม่สมบูรณ์นั่นแหละนะ ก็ได้ได้เนาะเดี๋ยวว่าเราปลูกกินนะเราไม่ต้องซีเรียส ถ้าปลูกขายก็หวีได้ยี่สิบสามสิบว่าไป อันนี้ อันนี้กล้วยแบบนี้นี่ ไปไวหน่อยขาดน้ำ มันต้องมีการบำรุงนะขี้ไก่อ่ะมันจะให้อ่าฟอสฟอรัสนะแต่ว่าถ้าขี้วัวจะให้ไนโตรเจนที่สูงหน่อยขี้ไก่จะให้ฟอสฟอรัส แต่ผมก็ไม่มีทั้งสองอย่างนะแต่ว่าถ้าเป็นอ่า อ่าอะไร โพแทสเซียมโพแทสเซียมเราต้องซื้อนะเนี่ยอย่างนี้เราต้องบำรุงนะ บำรุงโพแทสเซียม ก็ถ้าไม่บำรุงก็โอเคลูกน้อยหน่อย ปลูก ในสวนแบบนี้เราปลูกอะไรบ้างนะ อันนี้ปลูกฟักทองก็ปลูกเยอะค่อนข้างเยอะหน่อย แตงโมผมก็ปลูกไว้กินนะไว้กินเวลามาสวนเหนื่อยๆร้อนๆเราก็เก็บแตงโมกินอะไรประมาณนั้นแหละ กล้วยตัวไว้พร้อมกันเพราะว่าจะปลูก อาทิตย์หนึ่งต้นสองต้นประมาณนั้นจะมีอันนี้จะเป็นเล็บมือนางนะ มีเล็บมือนางอ่าอันนี้เป็นหอมคาเวนดิชมีหอมคาเวนดิช อ่าจะมีหอมทองด้วย มีกล้วยกาขาวนี่เป็นกาขาวนะ มีกล้วยไข่ไหนกล้วยไข่กล้วยไข่ <laughs> อันนี้กล้วยไข่อยู่ตรงนี้ กล้วยไข่อันนี้เป็นกล้วยไข่อันนี้เป็นหอมทองปทุม ต้นนี้ อันนี้เป็นเล็บมือนางนะ จะมีงาช้าง อ่าอันนี้จะเป็นเป็นงาช้าง ปะปนกันไป อันนี้เป็นเป็นกล้วยกล้วยหอมอีกสายพันธุ์ตัวหนึ่ง เมื่อวานเก็บผักไปกินนะเมื่อวาน ก็มีปลูก ในพื้นที่จะมีสับปะรดแกมอยู่ตลอดนะ มีสับปะรดหรือว่าบางนัดนั่นแหละนะ อ่าเมื่อวานก็เก็บผักตรงนี้ไปกิน เริ่มเติมโตแล้วนะเริ่มโต เดี๋ยว ไปดูข้างล่างกันแป๊บหนึ่ง มันจะมีวัวมีควายเข้ามานะ แต่ว่าผมก็คุยกับเจ้าของเขาแล้วอันนี้กล้วยปลูกไปเรื่อยนะ หน่อเล็กมันก็ธรรมดาตัวซะอันนี้ฟักทองเริ่มออกลูกอันนี้ต้องผสมเกสรนะลูกถึงจะติดนะ อันนี้ ไม่ได้ผสมไม่รู้ว่าจะติดลูกไหมนะ เร็วนะไวนะแป๊บเดียวก็โอเคแล้วได้ได้กิน ผมจะปลูกฟักทองในในแปลง มันญี่ปุ่น ว่ามันญี่ปุ่นอันนี้ มันญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ยานะผมจะตัดมาปลูกเรื่อยเห็นไหมที่ผมปลูกเอาไว้นี่แหละ ปลูก อาทิตย์หนึ่งก็ นิดหน่อยนะปลูกนิดหน่อย เท่าที่มีแรงทำนะ อันนี้มันญี่ปุ่นนะพอดีมันร้อน ปลูกใหม่กบไว้นะเห็นไหมว่ากบฟางเอาไว้เนี่ย เดี๋ยว อันนี้ก็ปลูกมันญี่ปุ่นปลูกในคันนานี่แหละนะ ก็เดี๋ยวเราทำนาเราปลูกตรงนี้ไม่ได้นะเราต้องปลูกในคันนา เวลาเวลานั้นแล้วก็เราก็สามารถขุดไปกินได้ เราอยากกินมันญี่ปุ่น อันนี้ผมจะใช้มาปลูกทั้งหมดอยู่สิบสามสายพันธุ์นะมันญี่ปุ่นมันอ่าสำหรับมันญี่ปุ่น ผมก็ปลูกนี่แหละยาไปนู่นแหละ ไปนู่นว่าจะปลูกให้สุดนู่นแล้วก็อ้อมไปนู่นอีก แต่ก็ดูว่าเออมันจะทำได้ไหมแรงพอไหมเวลา อันนี้เป็นชมฮอลแลนด์ต้นเล็กนะอันนี้ขาดการดูแลน้ำทุกอย่างขาดหมดนะ ไอ้พวกปุ๋ยไม่ต้องไปพูดถึงนะขนาดน้ำก็ยังไม่ได้ให้เลย ก็ พามา ดูว่าพื้นที่เราเราทำอะไรได้บ้างในพื้นที่ เป็นน้อยหนาอย่างนี้เวลาเราก็อยากเก็บลูกไปกิน สับปะรดอย่างนี้ออกลูกมาเราก็โอเค อันนี้ปีนี้ยังไม่ออกลูกเลยอันนี้บักทันนะ อ่าสำหรับหมอนเมลี่หมอนหมอนก็ปลูกได้แล้วปลูกใส่ไว้ในสวน เวลาเราอยากเก็บกินเราก็มาเก็บกินเหนือๆแล้วก็เก็บหมอนเมลี่กิน อ่ะเริ่มออกดอกแล้วแต่ว่า ไม่ได้ผสมนะเพราะเขาจะมีดอกตัวผู้ตัวเมียนะสำหรับฟักทองนะ จะไปแป๊บเดียวนะฟักทองให้ผลผลิตได้ไวมาก กล้วยตัวนี้ก็เริ่มเริ่มจะออกเครือแล้วเริ่มจะแทงปีนะ นะเพราะใบสุดท้ายออกแล้วใบสุดท้ายคือใบสั้นๆนั่นแหละออกแล้วจะแทงปี อันนี้ อันนี้ถ้าเราสูบน้ำใส่รดน้ำก็แป๊บเดียวก็จะได้ ได้หน่อขยายพันธุ์นะได้หน่อขยายพันธุ์ เวลาผมปลูกกล้วยผมก็จะปลูกนี่ไปด้วย ปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกใส่ไปด้วยผมจะปลูกแบบนี้ทุกต้นนะทุกต้น ถ้าวัวกับควายไม่เข้ามา พอดีเรื่องวัวเรื่องควายก็คุยเจ้าของเขาแล้วว่า ไม่ได้นะ อ่าคนจะเลี้ยงแบบนี้มันง่ายเกินไป คนต้องดูแลนะไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วปล่อยทิ้ง ถ้ากล้วยเราปลูกนะเราไม่ตัดนะเราไม่ตัดตัดต้นนะอันนี้คือกล้วยที่ปลูกไม่ตัดต้น จะไม่สมบูรณ์เห็นไหมได้ลูกแค่นี้ <laughs> อันนี้ผมไม่เก็บไปกินผมจะเอาไว้ให้กระแตกิน ปล่อยไว้ ว่าลูกเขาไม่โต ก็อันนี้ปลูกใหม่นะปลูกใหม่ ผมจะมีการปลูกอยู่ ไม่ใช่ทุกวันนะอาทิตย์นะอาทิตย์หนึ่งก็สองสามต้นประมาณนั้นแหละปลูกไม่ได้มากหรอก ก็พยายามปลูกให้เต็มพื้นที่ก็แล้วกัน คลิปจะยาวไปไหมน่าจะยาวมากแล้วโอเคนะขอบคุณท่านด้วยที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ไม่มีอย่างน้อยผมมีอย่างไรครับผมก็มาเห็ดมาเห็ดมามาพามาดูว่าเราเห็ดสวนเกษตรเอาไว้กินนะครับผมเราปลูกไว้กินตัวเอง เหลือเราก็ขายถ้าเราไม่อยากกิน <laughs> เราก็ต้องขายไปประมาณนั้นแหละนะครับผมเราก็ เฮ็ดในสิ่งที่ที่มันง่ายๆทำอะไรที่ง่ายๆไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมากมายนะชีวิตก็ หลายท่านก็คงจะวัยรุ่นเดียวกับผมเนาะไม่นานแล้วก็ เราไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไป worry อะไรทั้งนั้น นะก็ทำสิ่งที่เราว่าเราทำไหว ทำเอาไว้กินตัวเองกินในครอบครัว สร้างพื้นที่ให้เป็นอาหาร ก็ถ้าเรามีอาหารแล้วอะไรจะเกิดก็ก็สุดแล้วแต่นะ เศรษฐกิจอะไรจะเป็นยังไงก็ก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเรามีอาหารพอที่เราจะเลี้ยงครอบครัวได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนต้องกินอาหารทุกวัน ก็เลยแนะนำอยากให้ทำสวนกัน เราอยากกินอะไรก็ปลูกนะพริกก็ปลูกนะมะเขือก็ปลูกอยู่ข้างในนะ อยู่ข้างในโน่นก็ปลูกทุกอย่างไม่ใช่ไม่ปลูกก็ ฟักทองจะปลูกง่าย <laughs> ก็เลยปลูกเยอะไปหน่อย โอเคนะขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากช่องเล็กๆไว้ด้วย ไม่มีการรับชมเพราะว่าอาจจะไร้สาระแล้วก็ผมจะทำงานเกี่ยวกับชุมชนได้ไม่ดีออกมาไม่ได้อย่างที่ท่านต้องการให้เป็นอย่างที่ท่านอยากจะจะช่วยให้ผมได้ หลายท่านผลักดันให้ผมได้เติบโต แต่ผมทำให้ทำให้หลายท่านผิดหวังก็กราบขอโทษตรงนี้ด้วย ก็วันนี้ก็มาเท่านี้สวัสดีครับผมผมต้องไปทำงานต่อที่บ้านนะครับผมแล้วไปส่งชวนชมแล้วก็มาทำงานบ้านซักเสื้อผ้า ก็ต้องหลายอย่างที่ต้องทำนะเพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตอยู่กับแม่กับพ่อเท่านั้น เพราะว่าชีวิตต่อไปไม่มีอะไรมากมายครับผมผมไม่ได้อะไรแล้วเพราะว่าผม อย่างเดียวเท่านั้นคือดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำไหวก็อย่างอื่นไม่มีอะไรที่ต้องไปกังวลนะครับผมไม่มีอะไรที่เราต้องไป อ่า อะไรอีกแล้วในชีวิต ไม่ได้ต้องการอะไรนะในชีวิตไม่ต้องการอะไรต้องการแค่ว่าให้พ่อแม่เราได้มีอยู่มีกินทุกวันดูแลท่านไปจนถึงวันสุดท้ายเท่านั้นเอง ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ